อนมาผ้าใหม่ๆอ่ะยีนบุขนแจ็คยีนบุขน แจ็คยีนบุขนได้มาแค่3ลูกนะหักรีวิวไปลูกหนึ่งก็จะเหลือให้จองตอน 11 โมง2ลูกแล้วเดี๋ยวใครไม่ทันมารอจองลูกนี้มารอจองลูกนี้แจ็คเก็ตยีนบุขนราคา 3,900 ค่ะพี่ รหัส CF นหนู54นะแจ็คยีนบุขนใครมีกระดาษปากกาแม่ไล่จดรหัสหนูไปก่อนเลยสายเดี่ยวเมื่อตะกี้นี้นหนู16นะคะรหัส CF 3,500 แจ็คยีนบุขนตัวนี้ 3,900 ลูกค้าแจ็คยีนตัวนี้ 3,900 เป็นยีนแบบนี้เลย นะคะคลาทรงนะลูกค้า feedback ลูกค้าในแต่ละล็อตหนูส่งตรงถึงโรงงานหมดลูกค้านะคะส่งตรงถึงโรงงานหมดลูกค้าจ๋าล็อตนี้ใครจองทันเอานะ <laughs> นะคะใครจองทันเอานะพี่ๆรอ CF 11 โมงตรงนะลูกค้าวันนี้พลอยมา spoil ก่อนเวลาให้ดูลูกค้าจะได้แบบว่ามั่นใจงานเป็นยังไงรอ 11 โมงปุ๊บส่งรหัสเลยใครมีโทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องแม่ สามารถช่วยกัน CF ได้นะ <laughs> แต่ F แล้วอย่า cancel หนูถ้า F ติดแม่โอนได้โอนเลยแจ็คยีนตัวนี้ ลูกรีวิว1ลูกใหม่อีก2 11 โมงตรงนะคะพี่ขา11 โมงตรงนะลูกค้า รหัส CF หรอ นอนหนู54ตัวนี้นอนหนู54ค่ะพี่
ระบบปิดแล้วแต่มันดูดเอง แต่หนูอ่ะจะเอาลูกค้าออกก่อน
อ่ะ
แจ้งลูกค้า
โอเคแม่คือเมื่อกี้นี้ไลฟ์สดหนูมันพ่วงลูกค้าใคร F มามันดูดไปใช่ไหมหนูขออนุญาตยกเลิกไปก่อนนะแม่เดี๋ยว11 โมงหนูเปิดอีกรอบนึงพี่ๆรอ F อีกรอบนึงนะนะคะรอบ 11 โมงนะแม่นะตั้งนาฬิกาโลกเลยเวลาโลกนาฬิกาโลกเลยแม่ 11 โมงปุ๊บดูดปั๊บ นะคะ11 โมงปุ๊บดูดปั๊บนะเสื้อยืด crop รหัส CF L78 หรอเดี๋ยวหนูดูให้แป๊บนึงนะนอหนู36ค่ะ เสื้อยืด crop นอหนู36ลูกค้า แจ็คเบสบอลยังไม่ได้เอามาเปิดเลยอ่ะพี่ แจ็คเก็ตเบสบอลแต่ว่าเดี๋ยวหนูมีเปิดในไลฟ์นะปล่อยให้ในไลฟ์ลูกหนึ่งมีรีวิวยืด crop ไหมมีค่ะพี่เดี๋ยวเปิดให้ นะคะแต่ยืด crop สวยเมื่อวานนี้ spoil ตัวอย่างไปแล้วพี่นกนะคะไล่ดูทางหน้าอุ้ยที่นี่ crop เก๋เลิศ เป็นตัวเลิศตัวจึ้งใจ มีติดทรงแบบนี้ด้วยนะนิดนึง ลูกค้าอ่ะดูต่อดูต่อ ดูต่อนะแม่ให้ดูทรงก่อนอุ๊ยมันค้าทั้งไซส์ผู้ชายทั้งไซส์ผู้หญิง ค้าทั้งไซส์ชายไซส์หญิง ขออนุญาตเป็นรับของวันพรุ่งนี้ได้ไหมแม่ ขออนุญาตเป็นรับของวันพรุ่งนี้ได้ไหม หรือถ้ามาวันนี้อาจจะต้องรบกวนเป็นช่วงแบบหลังบ่าย 3 โมง <laughs> ถ้าวันนี้ต้องการรับจริงๆนะ หนูขอเป็นช่วงหลังบ่าย 3 โมงนะแม่ เพราะว่าน้องเขาอาจจะเปิดบิลช้านิดหนึ่งวันนี้นะคะ ลูกค้า เริ่มเปิดระบบดูด 11 โมงนะแม่ตอนนี้อีก 2 นาที อีก 2 นาที เอออีกนาทีกว่าๆจะเริ่มเปิดระบบแล้วลูกค้า ใครจดรหัสไว้แล้วแม่รอ CF ได้เลยนะ ทางแชทหรือในไลฟ์สดก็ได้ค่ะ ทางแชทหรือในไลฟ์สดก็ได้ค่ะแม่สองช่องทางเลยนะคะ สองช่องทางเลยลูกค้า ยีนบุขนประมาณนี้อ่ะคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูงานใส่ไม้ข้างหลังเลยลูก งานใส่ไม้ข้างหลังมาเลยลูก นะคะ sweater hood มีไหม sweater hood ตู้นี้เหรอคะพี่ หนูดูให้ก่อนนะ sweater hood ของ RED ยังไม่มาแม่ ของแพนด้าหนูเหลืออยู่นะพี่ พี่เต๋าแพนด้าสวย พี่เต๋ารอ พี่เต๋าเล่นตัวแพนด้าได้ไหมอุ้ยสวยจังเลย พี่เต๋าเล่นตัวแพนด้าได้ไหมทักขอดูรีวิวกับหลังบ้านได้เลยพี่ เบสบอลราคาเท่าไหร่ เบสบอลราคา 3,900 บาทค่ะพี่ คาโก้ไม่ได้เปิดนะ คาโก้หนูมาแค่อย่างละลูกเองพี่จ๋า เสื้อ crop ราคา 6,900 บาทนะพี่ กระสอบ crop 6,900 ค่ะ นะคะ สายเดี่ยวเมื่อกี้ เดี๋ยวลูกรีวิวเมื่อกี้นี้สายเดี่ยวเดี๋ยวหนูเปิดรหัสแยกให้ต่างหากนะลูกค้า